สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับกระเซอะกระเซิงตามเคยครับพี่น้องน้ำหนากับพระท่านในล่าง เช้านี้นะครับก่อนสิอาบน้ำ ผมก็สิได้แยกต้น ไลเลมอนนะครับ ไลเลมอน มาแยกนอออกไว้ครับเพื่อขยายพันธุ์ครับผม มาเบิ่งจำนวนนอที่จะแยกครับพี่น้องครับ ใบเขางามเลยพี่น้องไลเลมอน นี่ครับ นี่นอของเขาครับหนึ่งนอสองนอสามนอ สี่นอห้านอ นะครับมื้อนี้สิแยกประมาณห้านอ พูนมุมหมุนครับผม บ่ค่อยแยกครับ บ่เคยแยกครับพี่น้องครั้งแรกครับ มื้อนี้มาแยกนอนี่ก่อนครับ มื้อหน้าจะไปแยกพุ่น นะครับแบ็กเมจิก โอเคครับลุยครับ ครับพี่น้องครับ ที่แยกแล้วๆนะครับท่านตัด ปลายไหลของต้นแบ็กเมจิก นะครับบอนดำ เดี๋ยวมาสองนอ แล้วก็ สวยงามครับ รากติดมาทุกต้นนะครับ ดึงออกมาเลยล่ะพี่น้อง บ่ได้ทนุถนอมหยังไรหรอก <laughs> เออ คิดว่ามันทนอยู่แล้วนะครับโอ้ยนี่มีหอนนอพี่น้องเห็นบ่ สองนอขึ้นครับขึ้นมาอีก มีสองนอครับ โอ้ เดี๋ยวซ้ำไปเลยครับพี่น้องครับ เอาไว้โดนบดีครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็แล้วแล้วครับผม แยกต้นไลเลมอนนะครับ เลม่อนไลท์ <laughs> นะครับขยายพันธุ์ไว้ครับพี่น้องครับ น่าจะขยายบ่ยากนะครับแยกออกมา ก็ บ่ถึงกับทนุถนอมขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าผู้ลางคนผู้ลางท่านเพิ่นก็ละเอียดเนาะเพิ่นค่อยเอาดินออกแต่ว่าผมเนี่ยมือลวกลวกลวก ก็น่าจะรอดพี่น้องครับ ขยายไว้ประดับบ้านพี่น้องครับ อ่า สวยงาม เพื่อพี่เพื่อน้องลำเด้อ เออนี่แหละครับ อนาคตอนาคตครับปลูกไว้หาตลาดต้องการนี่ สู้ๆนะครับทุกท่านนะครับขยายไว้ขยายไว้ อันดับแรกคือความชอบมาก่อนพี่น้องครับงามตลอดพี่น้อง นะครับ วันนี้ได้หลายเลยครับได้หลายได้หลาย ขยายเองแล้วครับวันนี้ ขอบคุณครับพี่น้องครับที่ติดตามนะครับ